สวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านครับ ตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับผมนะครับจ๊ะเอ๋ Channel ท่องเที่ยวบ้านๆทำกินทำขายทำสวนน้อยปลูกร้อยอย่างกับจ๊ะเอ๋ Channel นะครับ มาอัปเดตน้ำในเขื่อนป่าสักกันนะครับ หลายๆ คนคงจะคิดถึงเขื่อนป่าสักกันบ้างแล้วนะว่าเอ๊ะทำไมไม่ลงคลิปเขื่อนป่าสักบ้างเลย <laughs> วันนี้ก็มาตามใจ FC เขื่อนป่าสักนะครับผม น้ำเต็มเขื่อนนะครับ ปีนี้ก็100กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่ณปัจจุบันนี้นะครับผมน้ำในเขื่อนป่าสักของเราอยู่ที่กี่เปอร์เซ็นต์เอ่ยยังอยู่ที่ 103%นะครับ ลดมา 1%เมื่อวาน 104%ครับผม วันนี้ก็อยู่ที่ 103%นะครับผมน้ำเต็มเขื่อนนะครับผม <laughs> นะครับเกินกว่า100ครับ ปีที่แล้วก็เกินกว่า 100%ครับท่านผู้ชม น้ำท่าอุดมสมบูรณ์จริง ๆ นะครับผม จนบางที่ก็เกินความอุดมสมบูรณ์เนาะน้ำท่วมก็เป็นกำลังใจให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับก็ให้ผ่านวิกฤตนะครับ น้ำท่วมไปด้วยดีนะครับ ปีนี้ที่อบตตำบลมะนาวหวานนะครับผมทะเลน้ำจืดเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ของเราก็จัดประเพณีลอยกระทงนะครับ มาเที่ยวลอยกระทงกันได้นะครับ ที่อบตมะนาวหวานนะครับ ทะเลน้ำจืดของเรานั่นเองนะครับ วันนี้ <laughs> ไม่ใช่ปีนี้นะครับจัด 2 วันเลยนะครับ วันที่ 7 และวันที่ 8 นะครับ มาท่องเที่ยวทะเลน้ำจืดนะครับผม ในประเพณีลอยกระทงประจำปีเนาะเป็นประเพณีของไทยเรา ยังไงจ๊ะเอ๋จะอัปเดตให้รับชมในวันงานนะครับ ปีนี้จัด 2 วันวันที่ 7 และวันที่ 8 นะครับ มาที่ท่าปลานะครับนี่ที่เห็นนี่คือท่าปลามะนาวหวานนะครับผมหลังคาสีฟ้าของกินของขายนะครับผมที่ทะเลน้ำจืดเขื่อนป่าสักนะครับ คลิปนี้ก็มาอัปเดตน้ำในเขื่อนป่าสักนะครับผม ตอนนี้ก็อยู่ที่ 103%ลดมาจากเมื่อวานนะครับ เมื่อวาน 104%ขอบคุณที่รับชมจ๊ะเอ๋ Channel ท่องเที่ยวบ้านๆนะครับทำกินทำขายสวนน้อยๆปลูกร้อยอย่างกับจ๊ะเอ๋ Channel นะครับ โชคดีเป็นของท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ และพบกับจ๊ะเอ๋ Channel ใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ